ทำไมต้องเป็นเบิร์กลีย์และโจทย์แรกปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ แม้ค่าเล่าเรียนจะสูงมากหรือมากกว่า 20 ล้านเยน หรือประมาณ 4.7 ล้านบาท จนกระทั่งเรียนจบ แต่เนื่องจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์มีระบบโอนหน่วยกิตสำหรับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี อดีตเด็กเกเรชาวญี่ปุ่นผู้นี้จึงคิดว่าภายใต้เงื่อนไขต้องสำเร็จภายใน 5 ปี ที่ตัวเขาเองเป็นผู้กำหนดขึ้น จึงน่าจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ อย่างไรก็ดีอุปสรรคสำคัญก็คือกำแพงมหึมาที่เรียกว่าภาษาอังกฤษ นั่นเป็นเพราะระดับความรู้ภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน เขียน และไวยากรณ์ภาษาอังกฤษของทาคุยะ ซูซูกิในเวลานั้น น้อยกว่าเด็กนักเรียนมัธยมต้นเสียอีก อันเป็นผลมาจากขาดทักษะพื้นฐาน ในช่วงที่ละเลยเรื่องการเรียนในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายเป็นเวลาถึง 6 ปีเต็มๆ ซึ่งสวนทางกับเงื่อนไขสำคัญขั้นต้นสำหรับการเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นคือจะต้องสอบโทเฟลให้ได้คะแนนต่ำที่สุดคือ 100 คะแนน